ไอ้นี่ไปขึ้นเวทีนะครับบ่มีทางไปนะครับช่วงนี้ ไอ้ในร่องสุดบ่มีมองที่ไปนะครับ หันมาทางกองอำนวยการนะครับพวกเขาไล่ลงมาผมบอก
ต้องเขา ขอให้เตรียมตัว
อย่ามากวนนาดัง คำแรงมากนะครับคนจนจะวนกันนะครับ ขอบอก
แดนเซอร์เรียบร้อยเป็นบ่ ทีมงานถอยออกจาก ฐานจุด ธงแดงต้องแล้ว ธงเขียวขึ้นไป ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1 ไป ที่นี่อย่างเดียว นะครับพี่น้องบ้อง นะครับเริ่มตัดแล้ว นะครับหยุดลอยตัว นะครับบนฟ้าสีขาว
โอ้ หลุดเฟรมไปหน่อยหนึ่ง
นะครับทรงตัวดีขนาด
หลุดเฟรมไปหน่อยหนึ่ง
ฟาดฝ่าลงมาแล้ว
โอ้โหถ้ามาล้างเงี้ยโหยังเจ๋งอ่ะ
นะครับลำตัวดีขนาดนะครับพี่น้อง คณะกรรมการเบิ่งแรง
เป็นไงล่ะพี่ไนท์
ลมขาวสุดบวชคำบอก
โอ้โหควันเพียบ <laughs> โอ้ยขี้เถ้าตึม
นะครับเวลานี้กรรมการก็ได้ดูแลบังยู
ไม้ไม่ขึ้นไปเลย
โอ้ไม่ได้กลางสีโดนลงไปจังไหน นะครับ ลิบลงมานี่คือกาบนะครับบอลเป็นคนขี่ ยังขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปยังใจเย็น
ยังขึ้นไปอีก
ช่วงอากาศถือว่าดี นะครับค่อนข้างค่ำแล้ว
ไกลๆเท่ไหม
120ผ่านไป
ใกล้ๆมันเล้าใจนะ
ตลอด ดูดนุ่มตลอด ดูเรื่อยๆเมื่อก็ดูอีก
โอ้